ระดับเซียนเขาหลิน
อาจารย์ผมเบิ่งคำบอกเพิ่น
ไอเสียลงไปซ้ำไปโฆษณาขันมวยเวทีสองเจ็ดสี่เด้
โอ้ยครับ
เอาอีกเห็นไหมเกมเวลาเขาชกมวยอ่ะเห็นไหมเขาก็จะเบรกโฆษณาไง มาอีกแล้วมาเก่านี่ไปหนีก่อนนะ
โอ้แต่บ่ว่าหมูชูปลายโลดกันว่าจังซั่นน่ะ
ไอ้หยัง
ฮะ อาจารย์บ่ว่าหมูชูปลายโลดยกหนึ่งยกสองอ่ะนะ
เออนั่นละเอออันแต่งตัวอันขี่ไล่ๆอ่ะละสู้ป้ายอ่ะละ
เออก็วางซั่นวันนี้ไปหาว่าเราขึ้นไปหลังแงกเด้อ
ขึ้นมา มากนั่นแหละ
ไปนี่ไปยัง
บ่เป็นบ่เป็น
แล้วแต่แหละ
เอาไป ยิงสองก็ได้ตัวยิงเนี่ยแม่สอง
บ่คิดว่าข่อยสิกินฟรีเนี่ยบ่
ตรงมาตรงมา มันมีสองดอกตรงมา
มานี่เขาแย่ เขากินฝุ่นเขากินขึ้นนี่ว่าอ้าวเล่นหมากอุดกับหมากอุด
โบ้ยบานอืม
ไปขอ
เข้ายังไดฮอตแม่คุณพ้นมาออกอยู่
กินเขากินมันน่ะ
มันสิกินแล้ว <laughs> มันสิกินแล้ว
โอ้นี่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 
นี่ก่อน
อืม
ไปนี่ก็น่าทางเขา
มาทำไมไปเอาฮอตกันแล้ว
อ้าวเจ้าบ่นี้ถือเขากินแน่อาจารย์
อ่อนอ่อนน่ะ เข้าฮอตสิ เข้าฮอตเลย
มานี่มันสิไปไสนี่
บอบอบอเจ้าเขามานี่ก่อนนี่เขามานี่ เออ
โอ
มานี่มันสิ้ไปไหนบ่ได้แล้วมันขยับกินฟรีมันเลย
ยดีแท้
มันมันยางบ่ได้แล้วล่ะ
โอ้เขาต้องไปพุ่นเมื่อกี้นี่เขาพลาด
บอกเรายอมซะขนอดปัน
ตั้งไหมตั้งไหม
กินฟรีมันก็บ่นี่
คิดพี่หน่อยใด
นี่ไหม
นี่เขาฮอตเออเขากินเลย
เฮ้ยมันสิเจาะเอ้ยใจเย็นให้ไปเพิ่นแรงเข้าไปรวด
ไปเข้าฮอตดีกว่า
เขาฮอตนะ
กินมันโลดเนาะ
เออ
เออ
คุณโยนางบาดเนา
เขาฮอต
กิน
ปวดขาดิ
เจ็ดยังเนาะบาด
เฮ็ดที่ยังสิลูกเรียนเนี่ย
เขาอยู่ไปสองไปสามหมดเนาะ
ใช่
กินมันอีกเป็นอย่างนี้
กินเอาใด
กินข้อมันนี่
นี่
ไปกันไหมเอา โอ้มันหลุดฮอต
พูดไป
ให้มันกินโลด เป็นอย่างนี้
ให้กินรถยัง
เนาะ
โอ้ย
โอ้ลืมคำนวณหามเลย
ให้มันกินโลด เข้าฮอตเข้าฮอตไหม
ทำกินเอง
ห้องเสียเปรียบนี่ว่า
เปิด
โอ
โอ้
ยแก้ได้แล้วตัวนี้มากนี่
้ยสุดยอดสุดยอด
ขี่ยอดเลยเพิ่น
ลุกทึ่งที่แลนทั้งเหนียงแพ้คือเขา
เอา สุดท้ายเด้อบัดนี้เด้อผู้อื่นอยากเล่นก็มี
เอา
ฟังฟังเราคือเขาไป
มากเลย
กิน ไปเข้าฮอตถูกแล้วอาลาด
ใส่
เด้ สายประแดกคุณไหม
เขาก็เขาตัวภาษาเหรียญมาฮอตเนาะอย่าง
เออ ต่อถิ่มจะเป็นอย่างไรตัวนี้กินสองตัวโอ้ยหามึงเอ
โอ้ลืมเบิ่ง้โอ้ยลืมเบิ่ง
ย
ต้องกินสองคืนตัวน่ะ
ปึ๊บปึ๊บ สองสี่
สองกินกระตือเนาะ
ถือ เอาไปที่มันบ่
ตอบนอกระยะก็ฮอตทัน
ฮะ
จ้างมันระยะก็ฮอตน่ะ ต่อต้นนอกนั่นเออ
เนี่ยเนาะ
ผู้ไรกินแล้วจะไปเสียไปก่อนสัก ไปสัก
กลับไปก่อนกลับไปก่อนนั่นน่ะกลับไปเออ เออ
เบิดตัวนี้เฮา
ไปแล้วบ่ เออ
ได้สัก
เออเออ เออเออแค่นี้ละกัน
ไล่เขาสองตัวเหรอเนี่ยน่ะ
เออโอ้ไล่กิน
เออเออ
สู้บ่ได้อีหลีบ่ตานี่วะ
กินซะเป็นอย่างนี้ซื่อๆนี่ไหม
มีสองป้อมนะ
เอ้า อ้าว
เขาคือบ่ขาแล้วก่อนมาเมื่อกี้
เอา
แมนอยู่
โอ้
ขาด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 อู้เราอ่านเกมขาด
เอากินไปหาขา
กิน เลย
ต่อไปหาขาอย่างนี้เอ็ด
เอาไปเกม
เล่นกันนะ
เอาไปเกมเกม เขาบอกบ้านนั่นก็เลยมีใจนะไหม
นี่ก็มาพอจะกันมวยไก่ไก่อ่อนเนี่ย
โอ้โหเขาไปดูในโทรทัศน์มาแล้วเด้อ
ที่เนี่ย
อืม
ดูมาจากไหนอ่ะ
แต่ยังว่าโทรทัศน์ทีวีเนี่ยบ่เคยมีดิ
โทรทัศน์บ่หมดจักดิ
อะไรวะ
อะไรโทรทัศน์เหรอ
เออ ต่อเข้าฮอตดิ
ไม่ไม่ไม่ฟังครับผมไม่อยากฟังหายนอกครับ
โอ้คือปวดฉี่เบิดมือไปน้องนี่เป็นยังบ่ ต้มจืดต้มมะเขือมื้อเช้านี่
เกมเอาแม่สามเกมเดี๋ยวเผาเอาแม่สาม
เอาไม่ทำ
ไม่ได้หรอก
บ่ได้ ได้นี่ว่า
ได้สองมาแง่ไปคนสองกักคน
ได้สามแง่นี่เอานี่เออ แง่มากนั่นเข้ากลางมันเออได้เข้าฮอตพอดีเบิด
แง่ไปอีก
โอ้
ยวง
แม่นบ่
เว้ยอ่อนๆโอ้
ให้เขาหาขาซะบ่ต้องกิน
เอาให้
อย่าว่าถอนเนาะเกม
ฝุ่น
อ๋อแล้วว่าเขาไก่อ่อนบาดนี่มึงเปิดไก่เพียงบาดนี่
เอา
ครับ
อันนี้เบิ่งเชิงอาจารย์เขาเอิ้น
มากักนี่มันสิไปใส่
นี่ดิ เอาเบิ่งเชิง
ตาแรกเนาะ
<laughs>
ตาแรก เอาเอาแท้ได้ป่ะล่ะ เอาแท้ เป็นน้ำมันเสียบ่วะ
วาย
มางั้นก่อนนี่
ฮะ มักยอก
ต่อไม่เกมต่อเขาฮอตละเกม
ต่อของฮอตน้องมึง
ต่อได้เขาฮอตละเกม
ลองมาเนี่ยกินนี่ลีเหรอพี่เหรอ โอ้ย เสียขาหน่อยอีกอ่ะกินสองมึงก็ได้
ย่านโอ้ยอ่อน
คือมากินตัวนี้ มามีตัวสาเตี้ยวเลยเปล่า
ต่อทีมนั่นละ ย่างออกมานั่นละ
ยางเขามา
ก็บ่ไล่กินก่อนบ่ได้
ยางเขามา
มาทางนี้มาทางนี้เออ
ไปไปไปคุณดูหามันนะเออนั่นละ
นี่ละ ต่อทำไม
ต่อกักมันสิไปใส่ต่อกักเลยเออ
ต่อกักสิไป
เขากิน
เข้ากินพี่ เข้า
กินฟรี
กินพี่เอาลบจับได้อีกเอามันเป็นอะไรนั่นกินสองมันเป็นอะไรนั่นอ่ะ
เขาก็จับดากเนาะ
อืม
แค่ที่จังไร
รับครับ
เกมใจห้อนโพด
เนอะข่าวโพดต้องฝึกใหม่ด้วยนะ
อืม
กินมาทำอ่ะ
ย่านเลยได้บอกเลยมาเกามึง
เกินมาบ่
อืม ไล่กินเกม
ไล่กิน
เออ
ต่อไปคุณเลย
ไปข้างหน้า
ต่อกับต่อเขามุมดอกย่านยัง
ใจห่อนโพ
กินอีกแล้วบ่เลย
ด พูดไว้
กินสอง
จานเอาขึ้นไปยังไงวะ
ขึ้นไปตีนี่เม
ใช่เนี่ย
เออ
ไปนำหมอเลย
เห็นนำแล้วใดเดี๋ยวนี้
เอามา
เออ ไปต่อของวัดผุนบานโอ้ย
ต่อทีมเกมต่อทีมเออ
เขากินสองเสยปะ
กินสองครั้งพี่เออ
เอา นี่สั่นมา
เขากินฟรี
บอกว่าอยากฟังขัน
เอ
เออ้
ย
อืม
พี่กันเหรอวะ
หนีสิ
ลบ ไป
เขากินสองเออ
ลบ
ไล่กินอีกเอออดสบาเนี่ยมึงสิห่วงตัวใดบาดเนี่ย กินทั้งพี่
ไปดิ
เสือลงมานี่ฮอตนั่นเออ
ไปดิ อ้าว
เข้าไปฮอตพูน
จับกิน
จับกินดี
<laughs>
ที่ไหน
สิเดย
เขาฮอตเขาทั้งพี่
เขาทางไหนขาแล้ว
เออ หมากสูงปานนะ
เอาลบเอาลบ
กินคอมันสิ
โอ้เสียดายวะเนาะเสียดายเอา
กินกินกิน พูดมากกันเขามุมมาอย่าไปขยับมันฮอตนั่นเออ เดี๋ยวเขาจะบีบังคับกินสวงนั่นน่ะ เอาฮอตจับกินหลุน้ำยานบ่ดูนี่
ถ้ามาจับนี่ถ้าสิมากินเนาะเนาะ
อืมอืม
เออมาหัน
กินบัดนี้ กินแม่นี่
เออฮะ
โอ้ยอย่าให้บอกหลายเนี่ยบ่ไปเป็นตาบอก
เนาะโอ้ หมักจะนานเลยเนาะ
เออ
มาเขาฮอตสิเอาเสมอเออ
มันก็ฮอด
อ้าว
มาเอาเสมอไปก่อน เสมอเลยล่ะ
เสมอแล้ว
เออ
เอาเสมอกับเสมอ มาเกือบเป็นแพ้
โอเคได้เขาก็เก่งตัวเก่ง คือมึง